ผมบ่ายครับพานักเรียนคลองใหญ่วิทยาคมครับไปเก็บขยะกันวันนี้ ครับเรือใจเบี้ยว ครับไปแล้วครับ ไปรวมตัวกันที่เขื่อนครับ พานักเรียนไปเก็บขยะที่เขื่อน บรรยากาศดีครับวันนี้ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เขื่อนไปรวมตัวกันที่เขื่อน มีเรือทั้งหมด15ลำครับ มาจากเขื่อนครับมาจอดรอนักเรียนที่สะพานปลาแล้ว รอนักเรียน ไปเก็บขยะที่เขื่อน15ลำครับตอนนี้ เรือเริ่มย้ายมาคันนี้แล้วครับ เพียบครับเรือวันนี้ เกือบ20ลำแล้ว นักเรียนอาจารย์เริ่มมาแล้วนะครับ เต็มตัว ทำพิธีเปิด
เยอะนะครับอันนี้ก็คือเป็นโรคที่เกี่ยวข้องแต่ที่สำคัญก็คือ เรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นจุดเด่นไฮไลท์นะครับ ค่อนข้างพอสมควรนะครับที่นี่ก็ค่อนข้างจะต้องทำแต่ว่าต้องบูรณาการกับทางองค์กรปกครองส่วนในพื้นที่นะครับในการบริหารจัดการนะครับ ก็ขอฝากน้องๆนะครับซึ่งเป็นเยาวชนในพื้นที่นะครับซึ่ง ภาคีทุกภาคส่วนอีกครั้งที่ทำกิจกรรมดีๆ ร่วมกับ ลูกๆคลองใหญ่นะครับเพื่อสร้าง ความเป็น พลเมืองดีนะครับรู้จักรักษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมของบ้านเราให้อยู่กับพวกเราไปอยู่
ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณผอ.วินัย ทุกคนนะขอบคุณนะที่มาร่วมกันวันนี้นะแล้วก็ครั้งนี้ ดีใจฮะที่โรงเรียนได้จัดกิจกรรมฮะ แล้วก็มีตลอด คอยสนับสนุนกลุ่มประมงพื้นบ้านอย่างเทศบาลคลองใหญ่ มาโดยตลอดนะ ส่วน นักเรียนและเยาวชนนะผมมอง คือเด็กพวกนี้มีกำลังนะในอนาคต ครับผม
เยาวชนร่วมใจวางซางปลาเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูพันธุ์สัตว์น้ำในวันนี้ครับ อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดมีพื้นที่ติดอยู่กับชายฝั่งทะเลทำให้มีความหลากหลายของระบบนิเวศประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านโดยจับสัตว์น้ำมาจำหน่ายแต่ในปัจจุบันมีพื้นที่ประชากรเพิ่มขึ้นทำให้มี ขยายตัวของที่อยู่อาศัย
เรียน โรงเรียนคลองใหญ่ แล้วก็กลุ่มประมงพื้นบ้าน อันนี้น่าจะเป็นกลุ่มประมงเนาะ นี่ก็นักเรียน นะครับ ก็ รู้สึก ขอบคุณที่พวกเราได้ทำกิจกรรมดีๆนะครับ ที่เกี่ยวกับ การอนุรักษ์
ตัวครับเตรียมตัวลงเรือลงทางนี้เลยนะ มันสูงนะ
เดี๋ยวให้ทุกคนรอสักครู่นะครับลำดับต่อไปครับเราก็จะทำกิจกรรมเก็บขยะกันนะครับ
ไม่เห็นมีสองลำเลยเรือลำไหนกี่
อยู่ลำใหญ่นู่นน่ะ ไม่ได้เอามา
อืม ก็ได้แจกไปคนละใบใบ
ใช่ครับลืมมาลืมอยู่เกี้ยอยู่ลำใหญ่อะ
อืมเรือลำไหนเรือลำไหนกี่คนก็แจกไปเลย
แล้วลำใหญ่ ใช่
อืม
ลำใหญ่จอดอยู่ไหนด้วยเรื่องของ กันนะ กิจกรรมเก็บขยะ ครับกำลังกลับ